สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะ มันอยู่ทางนี้ค่ะมันย้อนแสงค่ะ
สวัสดีครับ โอ๊ย
อ้ายฮักค่ะพี่น้องคะติดตามมือเต้อยู่รัตนสินวันนี้มาอยู่สาวหน่อยนี่เราก็ติดเป็น FC สาวหน่อยเป็น FC เอาไปมาน้องมาอยู่ลำเพื่อนโชว์กับมาน้ำน้อง มาจากไต้หวัน บินตรงมาจากไต้หวันค่ะพี่น้องค่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้รถไปผิดทาง รถลงผิดทาง รถพู้นเกือบไปลงพระรามสอง บ่ซั้นมันสิช้าบ่
เอามันไม่จากทางสอง
แม่น ขึ้นจาก เอ่อ
อันนี้พระรามสามบ่
แม่นพระรามสาม ถ้าออกไปพู้นก็ไปพระรามสอง
อ๋อพี่น้องอย่าหลงทางเด้อค่ะ มื้อแลง
ขึ้นขึ้นผิด ชีวิตเปลี่ยน
พี่เอนะคะ support หนูตั้งแต่มาก้าวเข้ามาในสาวน้อยตั้งแต่แรกๆค่ะพี่น้องคะปีกว่าแล้วเราก็พ้อกันกับอ้ายเพราะว่าอ้ายอยู่ไต้หวัน ขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะ
กลับมาปั๊บ
FC อีหล่า
ซื้อนี่
FC อุ๋งอิ๋ง
มีได้เสื้อมาสี่ตัวไปซื้อเสื้ออุ๋งอิ๋งมา
ไปซื้อซื้ออยู่ไส
สั่ง สั่ง สั่งเขาไปส่งบ้าน
ป๊าดอยู่ไต้หวันก็ยังสั่งเสียลูกสาวพี่น้องคะเบิ่งแยงเด้อนี่เบิ่งแยงทั้งป๋อมแป๋มทั้งอีหล่าพี่เอนะคะมื้อนี้มาหาน้องเพิ่นว่าอั่นลางานเพิ่นเดือน
งานอีกเดือน
ลางานได้เป็นเดือนลามาใส่คิวงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหม อ้ายก็เบิ่งเดะเพิ่นว่า
เพราะว่าตอนแรกอะจะกลับ จะกลับ อ่า เดือนธันวา เพราะว่ามันเป็นวันเกิด เป็นวันเกิดสิ้นปีจะกลับ ตอนแรกว่าจะกลับก็เลยเลื่อนมาก่อนไง
อ๋อ
ก็เลื่อน เลื่อนกลับมาก่อน ก็เบิ่งตามคิวงานล่ะว่า จะมีอยู่ไสที่ ที่ไปใกล้ได้ที่สุด
ที่ใกล้ได้ที่สุด
แม่น
อันนี้คือสะดวกสุด มื้อแลงก็สิบินกลับอุดร
แม่น
อ้ายอยู่อำเภอใด
ไปหนองหาน
หนองหาน
เอ้าก็ที่ไปเล่นอยู่อำเภอแหม
อ๋อ
ที่ซื้อขนม
ที่เพิ่นเอาน้ำไปส่งหล้าแม่นบ่
แม่น บ้านห่างโลกว่า
แม่นปลาเผาพร้อมแม่นบ่
อยู่หม้อง อยู่หม้องเดียวกับ
ปลาเผากับน้ำ
เอ่อ ไอ้ ไอ้พ่อจ่อย
บางทีเขาเจ้าแจกโรงทาน
น้าจ่อยกะบับไก่แหม
อ๋อน้าจ่อย
มะมื้อนั้นไปตลาดก็เห็นน้าจ่อยอยู่ตลาด
ป๊า
ขาย
ดเขาเจ้าก็ซุมเดียวกันเนาะ เขาเจ้าแบบรู้จักกัน นี่ครับ
เห็นน้าจ่อยขายกะบับไก่อยู่
พี่เอค่ะพี่น้องคะบัดนี้อั่นอ้ายนี่ติดตามสาวน้อยโดนบ่
คนที่กดติดตามคนแรกเด้อ พ่อกานต์ชัย
โอ้ติดตามพยากรใช่ก่อนหมู่
แล้วก็มี อ่า เข็ม กมลชัย ก็คือ ตะ เริ่มแรกที่เริ่มแรกที่
แสดงว่าก่อนอีหล่าเข้ามาแม่นบ่
แม่น เริ่มแรกที่ติดตามนี่คือพ่อกานต์ชัยที่ ที่กดเริ่มแรกเลย ตอนแรกว่าบอสโจนี่เลาเป็นหยังเลาบ้าบ่เลาเว้าผู้เดียว คิดว่าเลาเว้าผู้เดียว
ว่าโจเป็นบ้าเพราะว่าผู้เดียวพี่น้องคะนี่ความคิดอ่ะ
บัดนี้ ก็เลย ก็เลยแบบ อ่า ติดตามก็เบิ่งแล้วบัดนี้เห็นบ่าวเอก เห็น อ่า เข็ม กมลชัย เพิ่น เพิ่นหยอกกัน เพิ่นก็หยอกกันเล่นกัน ก็เลยกด กดมาเรื่อยเรื่อยว่ามี อ่า โต้น วิมลชัย
จ้า
อ่า เข็ม กมลชัย อ่า บ่าวเอก รัตนบุรี
อ๋อเพิ่นจื่อได้
อ่า แต่กี้ก็ติดตามเบิดแหละ เอก อภิวัฒน์ อ่า ณ น้อย ติดตามมา
สมาชิกในวงสาวน้อย
รู้จักเกือบเบิด
ก่อนลูกสาวเข้ามา
แม่น
บัดนี้พออุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นจั่งใดบ่ได้หลับบ่ได้นอน
ป๊าด ไปซื้อโทรศัพท์สองเครื่องแล้วตั่ว
เทิงเฮ็ดงาน
เบิ่งแล้ว
อยู่ไต้หวันมันมีอั่นมันมันเบิ่งได้อยู่แม่นบ่
เบิ่ง ก็เฮ็ดงานไปก็เบิ่ง ก็ใส่หูฟังแม่น
เปิดไว้ ได้ฟังเสียงก็เอา
ก็เบิ่งเบิ่งซุมื้อมื้อวานก็เบิ่งจนแบตเบิด
หนูก็ว่าอยู่คือสิบ่ทันเหตุการณ์แท้อั่น
ก็ได้คือสิคือสิรู้แต่ว่าว่าเฮ็ดหยังก็คือรู้
เออคือสิรู้ แม่น เพราะว่าเพิ่นเทิงเฮ็ดงาน ทั้งทำงาน
พออีกอย่างหนึ่งมันหยุดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็เลย
ติ
เฮ็ดงานอยู่เสาร์อาทิตย์ก็เลยมันก็เลยมีเวลาที่ที่ต้องเบิ่ง
ไปอยู่พู้นโดนไป
หกปีเดี๋ยวเพิ่งกลับมานี่
หกปีเราก็เมีย
แม่น
ป๊าด หกปี
แต่ว่าบัดนี้สิกลับไปอีกก็คือ อีกหกปีค่อยสิกลับมา
โอ๊ย ก็สิโพดโพ
บ่มัน คือมันอยู่ครบสิบสองปีแล้วก็สิกลับมาเพราะว่าก็กลับมาอยู่บ้านมาอยู่กับยาย
โอ้ เขาให้อยู่สิบสองปี หรือว่าเราตั้งใจสิปี
แม่นสิบสองปีบ่กำหนดมันอยู่ได้แค่สิบสองแต่ว่าถ้าเขาให้เป็นแรงงานฝีมือก็
ถ้าได้แรงงาน แรงงานฝีมือของทางนู้นก็จะดีเลย
ก็ ก็ได้อยู่ไปเรื่อยเรื่อยก็กลับยามใดก็ได้
เหมือนเขาจะต่อสัญญาเอาสิ
แม่น
อ๋อ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้อะต่อสัญญาแล้ว ก็เลยขอเขาบอกว่า ถ้าผมต่อสัญญาแล้วผมขอกลับ
ขอกลับเดือนหนึ่ง
ขอกลับมาพักเด้อก็เบิ่งคิวงานไง
หกปีเราบ่ได้พักเดือนหนึ่ง
ไปเบิ่งคิวงานไง
มานำคิวงาน
เบิ่งคลิปสาวน้อย พอ พอได้เป็นหมู่เนาะ
บ่ได้เป็นหมู่ค่ะพี่
แม่น
คนไกลบ้าน
น้องคะ
มันก็
พี่น้อง
คิดว่า
จั่งใดคือบางทีเบิ่งเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งอะมันได้หัวแหมล่าสุดก็เบิ่งเบิ่งบ่
อุ๋งอิ๋งเป็นตาอยากหัว แต่บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
แม่น
เว้า คันเว้าขึ้นน่ะเป็นตาอยากหัว พี่น้องก็เลย อีพ่ออีแม่เพิ่นก็เลยมักแบบ ส่วนมากคนบ่ค่อยมักดราม่าเดะ เอาตรงตรง
แม่นบ่มัก
แม่น คือ คือเรานี่ล่ะ
ถามว่าถามว่ารู้บ่รู้เบิดซุอย่างแหละแต่แค่สิบ่บ่บ่นี่
เออ แต่บ่มัก มักแบบว่าม่วนม่วน
ลางเทื่อเข้าเข้าไปเบิ่งไลฟ์ก็สิมีคอมเมนต์มาว่าแบบบ่เบิ่งก็
รู้อยู่แต่ไม่อยากดู
บ่
บ่อยากเสพแม่น
มันบ่ม่วนแหม
ส่วนมากนี่คันเข้าหลังร้านนี่เนาะ มีแต่สายฮาเนาะ อุ๋งอิ๋ง พ่อกานต์ชัย พ่อโจ น้องเบียร์ ป๋อมแป๋ม
ไอ้ขนมก็แบ่งกันกิน
อา คันรวมตัวกันน่ะบรรลัยค่ะพี่น้อง เขาจักสิหัวขวัญผู้ใดก่อนแม่แก้ม
รู้รู้ว่าตอนนี้มานั่งรถมาไสบางพลีเพราะว่ามื้ออื่นต้องไปเรียนไทยประกันแม่นบ่
บางพี่
แม่
ตอนแรกไปก็สิไปอยู่พู้นล่ะ
เปิดห้องไว้พู้น
ก็ไปอยู่นำน้อง
อ๋อ ไปนอนท่าอยู่พู้น
กับหมู่ นำน้องกับหมู่เนี่ยก็เลยไปหาน้องก็เลยมามากินชาบูก็เลยโอ้ตัดสินใจมาเลยก็เลยให้เขาจองตั๋วเพื่อที่จะกลับบ้านเขา
อุ๊ย คือสิได้เบิ่งล่ะ
เบิ่งซุมื้อแล้ว แค่อยากมา
โอ๊ย
แค่อยาก
อย่ามาเห็นอย่ามาหาน้อง
มาเนี่ยมาเห็นนี่มาเห็นไอ้นี่มาเนี่ยว่าพากันอยู่จั่งใดเข้ามาก็เห็นแต่รถก็จอด
ขอบคุณค่ะ ขอบ ตอนแรกนี่ อั่น ถามความรู้สึกอ้ายก่อน ที่ติดเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งจนฮอดซุมื้อนี้ มัน มันเกิดจากอะไรความรู้สึกเรา
ก็คือเราเบิ่งเราเห็นแล้วมีความสุขเราม่วนเราม่วนเราบ่ได้คิดหยังหลาย คืออยู่พู้นก็ฟังเพลงอยู่แล้วปกติก็ฟังเพลงอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเห็นก็เบิ่งอุ๋งอิ๋งก็เบิ่งพอได้หัว เบิ่งคลิปที่แบบได้หัวได้นั่นนี่จั่งซี้นะ เบิ่งตลกเบิ่งอยู่ไป
อยู่พู้นไทเราหลายบ่อ้าย
เป็นมักม่วนหลายหลายหลายคนไทยหลาย
เขาเจ้าเบิ่งเราบ่
เบิ่งคือกันแต่ว่า
แล้วแต่คนสิมักไป ว่าแล้วเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องจักนาทีแล้ว
ประมาณ
อีกสองนาที
อีกสองนาทีป๊า
ตะกี้ก็มานี่ก็มาย่างตะกี้มาเล่นนี่มาแล่นอยู่นี่ล่ะสวนสุขภาพ
ด อ๋ออ้ายเฮ็ดงานอยู่ติ
เพราะตะกี้ ครับตะกี้เฮ็ดงานอยู่ซอย57 58เนี่ยครับ
จักปีคือหลังอะ
เกือบ10ปีแล้ว
ป๊าด10ปีคือหลังแล้วก็เราก็ 14
จนจนโรงงานตัวนี้เขาย้ายหนีแล้ว โรงงานเขาเจ้าย้ายไปอยู่ชลบุรี
แต่กี้หม้องนี้มันเป็นอิหยังนี่สะพาน
โอ้
ก็บ่เป็นหยังเดะแต่เขาก็มามีหมอลำปกติจะมีหมอลำ
เป็นลานปกติ
แม่นเป็นลานบ่มีหญ้าจั่งซี้เป็นหิน แต่ก่อนนี่เป็นหินก็เป็นลานธรรมดาก็มีหมอลำมาลงเรื่อยๆ
แล้วยัง 10ปี
พอตอนนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะมีห้องน้ำมีหยังจั่งซี้นะก็มาแล่นแต่กี้ก็มาแล่นนี่
อ๋อแสดงว่าห้องน้ำเขานี่ติซั้น
ก็ไปเขา
กำนันแกว่า อั่น หม้องนี้สิบปีบ่มีหมอลำมาลง
10 ปีตั้ง
มีแต่คอนเสิร์ต
แต่ก่อนน่ะมันมี
แสดงว่าตั้งแต่อ้ายไปพู้นเดะนี่
บ่ แม่นแต่ก่อนมันมีแต่หลังหลังมันบ่มีเพราะว่าพื้นที่มันบ่
ก่อสร้าง
พื้นที่มันบ่ดีแล้วก็มันก็เป็นน้ำเวลาฝนตกมันก็น้ำท่วม
แล้วก็มื้อนี้เป็นหมอลำ มีวงเดียวที่เล่นในกรุงเทพ
แต่กี้อะบ่ ฮะแต่กี้นะบ่แม่นหญ้าจั่งซี้นะแต่กี้ก็บ่แม่นหญ้าจั่งซี้แต่กี้บ่แม่นหญ้าแบบนี้มันเป็นเดิ่นเป็นขี้หินเป็นนี่อันนี้เขาก็เอามาลงจะบอก
มันเป็นเดินเลยบ่
อืม
ย่างมาฟ้าใส100%
ฟ้าใส
เป็นไงเฮ็ดเห็นก็เนี่ยถ้าติดตาม
อืมฟ้าใส น้องอาร์มฟ้าใส
น้องอาม
มาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
มื้อนั้นเป็นจั่งใดเกาะป๋อมแป๋ม อั่น ที่ว่า อั่น เล่นอยู่สระแก้วแหม ที่เพิ่นท้วงแหม
ฮะ
ที่เพิ่นร้องใส่แหม
ของใส่ไส
ร้องใส่อยู่หน้าเวทีแหม อิหยังมาแล้ว อิหยังนั่นแหม ที่ว่า อั่น นึกว่าแต่ อั่น รู้จักกันนั่นแหม ที่ อั่น อ้ายถามแหม
โอ้ อิหยังวะสระแก้วหรืออยู่ไสอะ
มาพากันมาเข้ารถพาเมื่อกี้ก็เห็นไอ้นาโนย่างเบิ่ง
แม่นช่วงนี้ไลฟ์สด
กำลังถ่ายคลิปกับอั่น
แม่นค่ะ
นั่นน่ะ
โอนนี่ล่ะค่ะฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจมื้อแลงอยู่ใต้สะพานพระรามเก้าฝั่งพระรามสามเด้อค่ะพี่น้องคะ
ฟังพระรามสามพี่น้องย้ำ
ฝั่งพระรามสามนะคะบ่อันนั้นฝั่งพระรามสองอันนี้ฝั่งพระรามสาม
ฟ้าใสคนสวย <laughs> เขาก็ตื่นเนี่ย
มื้อนี้
มองหน้า
มื้อนี้บอส บอสสิมาค่ะพี่น้อง
บ่โจสิมา
บอสโจจะมา
มาแล้ว
มาแล้ว
บ้านเรา บ้านเรามางานลพบุรีบ่
เลาไปงานไสล่ะ
บ่รู้ มื้อคืนเลาไข้แม่นบ่
คือเลาไข้เลามาแต่ไสบุแต่ว่าเลาไข้บ่
แต่ว่ามื้อนี้สิมา ก็เดินทางมาแล้ว
เบิ่งคนเบิ่งคลิป
นี่แหล้วสิตั้งเวทีทันบ่เพราะว่า
เอาถ้าเบิ่งคลิป บ่ได้ตั้งอยู่ตั้งใจ
บ่ ป้าแกว่า อั่น อั่น อาจจะเลื่อนไปเลิกตีหนึ่ง
อ๋อเลื่อนได้แม่นบ่นี่
แม่น
นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะสถานการณ์ในกรุงเทพมันค่อนข้างสิคอนเขาเรียกหยังเกาะ control บ่ได้รถมันติดหล่มคักเพราะว่า
แม่น รถติดหล่ม
มันเป็นหินแบบมันเขาเรียกว่าขี่มาฮอดมันยุบลงเลยจั่งซี้แหม
เอ้าทางนี้ไปทางไหน
รอรถแมคโครจากไอ้
คือมิดแท้
จักอยู่ไส
พระรามเก้า
จ้าสวัสดีจ้า
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้
อ้าวบ่ตื่นบ่ลูก
เบิ่งหน้า
นี่หนูรู้จักพี่เอไหมพี่เอไต้หวัน
ป๋อมแป๋ม
นี่เหรอคะ
เออ พี่เอสราวุธ
ที่มาฝากตังค์ให้หนู
แม่
เออใช่
ตอนนั้น
ได้
บินตรงมาจากไต้หวันขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่.